Buffet Killer Kill Kill Buffet Killer
วันนี้ครับอยู่กับเราครับที่ Gurugyuu ครับกับเมนูสุดเทพของเรา วันนี้เราจะจัดความมหากาพย์อลังการงานสร้างกับเมนูเซตนี้ทั้งเซตไปเลย วันนี้กับราคาพิเศษสุดที่เราจัดในวันนี้ที่
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียกว่าแบบเนื้อเทพซีฟู้ดเทพ อันนี้คือวาซาบิดองนะครับ น้ำมันงา
อร่อย
น้ำจิ้มกูรู ซีฟู้ด
Buffet Killer Kill Kill Buffet Killer Buffet Killer Kill Kill Buffet Killer ตะกะแดกแดกแม่งเข้าไปเถิดแดกหมูมามแดกสวาปามแดกให้ประสาทแดกแดกให้หมดจดเหมือนโจรปล้นแดกให้ร้านมันจำแดกคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนกูมา
ด้วยความที่อยากกินมากก็เลยลืมไปหมดแล้วคำแรกครับ อืม อืมละลายไปเลยอ่ะ ลิ้นวัวหนานุ่ม
วาซาบิดองกับหอย ใหญ่เท่าปาก มีความสุขมาก มีความสุขแบบสุดเลย
น้ำตาจะไหลของแท้ อืม สังเกตว่าการมา Gurugyuu เนี่ยผมจะไม่ค่อยพูด มันจะพูดทำไมอ่ะ มหกรรมหอยได้เกิดขึ้นอีกแล้ว อืม ลิ้นบางกรอบ ลิปอายครับ สุด ก็เรากินทุกเมนูที่เป็น หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ตอนนี้น่าจะ ครบทุกเมนูของเขาแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะทวนให้อีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูก่อน อะไรขาดจะเอามาเติม ตอนนี้ใกล้หมดแล้ว เทศกาลแรกลิ้นวัวครับ ลิ้นวัวแบบหนานุ่ม อื้อหื อืม หวานมาก เออได้แล้ว
ไม่เอา
ทำไมอ่ะทำไมไม่เอาเธอเป็นคนสั่งมาเองนะเนี่ย
ไม่ใช่ของเขาเขาสั่งมาไม่มีกระดูก
มีเธอเป็นคนสั่งเองเลย
แบบ
เออ ตายแล้ว ขอบคุณ อืมซี่โครงโคตรดีเลย โอ้โหลิ้น จะไปแดกร้านอื่นแล้วท่าทางดูทรงแล้ว โอ้ยหอยเชลล์จิ้มมันปูครับแหละ เรากินไปเถอะ
เธอไม่กินใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณกินไม่ได้ไงหอยเชลล์เฉยๆก็ได้
นี่ถ้าไม่
อืมอย่างนี้ดีจริงว่ะ
ไม่ยอมเลยจังเลย
หอยเชลล์เหรอ
เออ
ก็นี่คือตื่นเช้ามาครับแล้วก็ ตรงมาทานเลยกับ Gurugyuu นะฮะ เราเหมือนตั้งใจแบบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างทุกความรู้สึกของมื้อเช้ามื้อแรกต้องกินให้ดีที่สุด ในวันนี้เลยและร้านนี้คือร้านที่เก็บกดมากเพราะว่าผมเพิ่งหายจาก Covid มา เราก็หายมาเสร็จปั๊บนี่คือร้านแรกที่เราตรงมาทานหลังออกจากบ้านได้คือตรงมาร้านนี้ร้านแรกเลยให้ตายเถอะให้มันได้แบบนี้สิ Gurugyuu มาอีกแล้ว
รู้ไหม